ครับเรามาดูเด็กสองคนนี้นะครับ ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ เพื่อแบ่งเบาภาระของพ่อแม่นะครับ ก็เวลาว่างก็รับจ้างขุดดินนะครับ รับจ้างขุดดิน เด็กนี่ก็อยู่ประมาณป.6 นะครับ อายุประมาณ13นะครับ ก็รับจ้างขุดดินเป็นเที่ยวนะครับ เป็นเที่ยวครับเราจะถามว่านะครับเราจะถามว่าดูครับ เอ๊ะได้เงินแล้วจะไปทำอะไรครับ
เติมน้ำมันขับรถเล่นครับ
<laughs> มันขับรถเล่นครับโอ้นี่ก็ช่วยพ่อแม่ครับ เติมน้ำมันขับรถเล่น เดี๋ยวดูคนนะครับ ว่าจะเอาไปทำอะไร เอาไปทำอะไรครับได้เงินแล้ว
จะเอาไปเติมเกมครับ